พี่คะ iPhone 12 เวลาโทรคุยอ่ะหนูไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ แต่ปลายทางได้ยินเสียงหนูชัดเจนเลยค่ะ ซ่อมเท่าไหร่คะ
อาการประจำตัวของ iPhone 12 เลยนะครับ อาการนี้ที่เจอก็มี 12 12 mini 12 Pro Max บางตัวนี้ก็ลำโพง speaker ข้างล่างเสียนะครับ ส่วนมากนะครับ ไม่ลำโพงบนก็ลำโพงล่างนะครับ อาการที่เจอประจำซ่อมอยู่ 2,500 บาทครับผม
หนูมีอะไรมาด้วย พี่คิดค่าเปลี่ยนเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ค่าแรงเปลี่ยนลำโพงสนทนา iPhone 12 นะครับ 2,000 บาทครับผม
อุ้ยทำไมแพงจังคะ
ก็มันจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่าช่างช่าง repair อะไรต่างๆ ก็คือ จะต้องรักษาสภาพเครื่องให้ได้เหมือนเดิมเต๊ะเครื่องน้องสแกนใบหน้าได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า สแกนใบหน้าใช้ได้ปกติทุกอย่างถูกไหม
ทุกอย่างค่ะ
แล้วถามน้องหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าผมซ่อมไปแล้วอ่ะตอนสแกนใบหน้าไม่ได้ น้องจะว่าผมไหม
ว่าค่ะ
<laughs> แล้วถ้าผมแกะจอน้องร้าวหรือแตกน้องจะว่าผมไหม
ว่าเพราะว่าโทรศัพท์หนูมาดี
อ่า นั่นแหละก็คือถ้าเกิดว่าน้องว่าสองพันแพงไปอะถ้าผมแกะแล้วแตกอ่ะผมทำให้ร้อยเดียวพอ น้องจะเอาไหมล่ะ
ๆ ไม่เอาค่ะ
อ่าเขาประมาณนั้นครับ เพราะว่าหนึ่งทำอะไรมันจะมีความเสี่ยงนะครับ ผมจะต้องรักษาเครื่องให้มันเหมือนเดิมเดะทุกอย่างแล้วลำโพงน้องจะต้องดัง ค่าบริการหลังการซ่อมก็มีแล้วก็ค่าแรงก็มี ถ้าเกิดว่างานที่ทำออกมาแล้วมันไม่คุ้มช่างไม่คุ้มค่าเสี่ยงหนึ่งช่างก็ไม่ทำนะครับ ซึ่งตกลงราคากันไม่ได้ สนนราคาที่สองพันบาทน้องจะว่ายังไง
ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
ลดได้เยอะเลยครับ ราคาพิเศษเลยครับ
ลดได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทครับผม นี่เครื่องตรวจหัวใจนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะ นี่ของอะไรนะครับ จะมีค่าขึ้น 8.46 โอห์มนี่ครับ นี่ค่าปกตินะครับ แล้วมาดูตัวนี้ตัวที่เครื่องในเครื่องนะครับ ศูนย์นะครับศูนย์ไม่ขึ้นอะไรเลย เนี่ยครับ ขาดครับ OL ก็จะเปลี่ยนเฉพาะชุดตัวลำโพงนะครับบัตรกีแพ้ลำโพงอ่ะนี่ครับ มันต้องใช้ความร้อนนะตัวนี้ เสร็จแล้ว แล้วนะครับตัวนี้ อ่าครับ ขอบคุณครับผมอ่ะแล้วทำไมน้องผู้หญิงไม่มาเอาเองอะครับ
อ้าวถามหาเมียผมทำไมล่ะครับเนี่ย
อ๋อเมียพี่เหรอครับ โอ้ครับครับครับโอ้โหขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณครับ